สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาถัก ระบายตรงปลายแขนกับชายเสื้อนะคะ เราถักเป็นใบไม้มาได้ประมาณหนึ่งแล้วนะคะ ได้ความ <coughs> ยาวของแขน ตามต้องการแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ถักมาถึงแถวนี้นะคะ แถวที่อันนี้1พอ1คอ1หลัก อันนี้เป็น3หลักพร้อมที่จะขึ้นลายใหม่นะคะ เราก็ถักไปให้จบแถวนะคะ แล้วก็ถักลายนี้ไปให้จบแถว ข้ามมาตรงนี้นะคะ ข้ามตรงปลายแหลมของใบมาที่ใบถัดไป อันนี้ก็แถวนี้ก็จะเป็นพอ1คอ5ครั้ง แล้วก็โซ่2อันนี้หลักเดียวเราก็ทำเป็น3หลัก พร้อมที่จะขึ้นใบใหม่นะคะ แต่เราจะไม่ขึ้นใบใหม่ เราจะขึ้นลายริมนะคะ ริมของชายเสื้อกับชายแขน อันนี้ก็เป็นพอ1คอ5หลัก เราก็มาชนรอบด้วยโซ่3ชนรอบตรงโซ่3นะคะ ที่เริ่มต้นไว้นะคะ แทงผ่านเข้าไปในโซ่ที่3แล้วก็ดึงออกเลยนะคะ แล้วก็ลอดห่วงต่อไป ให้ถึงโซ่2แล้วก็ขึ้นต้น ขึ้นต้นแถวใหม่ก็ตรงนี้ก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ คือพอ1คออีก1หลัก โซ่2พอ1คอ2หลัก แล้วตรงนี้เราก็โซ่3จาก5หลักเราก็จะรวบเหลือ3หลักนะคะ2หลักแรกก็รวบพร้อมกัน หลักที่2ต่อไปก็ถักธรรมดา แล้วเหลือ2หลักสุดท้ายก็รวบพร้อมกันก็จะเหลือ3หลักนะคะ แล้วก็โซ่2ตรงนี้ถ้าเราจะขึ้นใบใหม่นะคะ เราจะทำข้างนี้3หลักข้างนี้3หลัก แต่นี้เราจะถักลายริมนะคะ เราก็จะถักเป็นเม็ดนะคะ พันหนึ่งครั้ง พันสามครั้งรวบพร้อมกันในจุดเดียวกันนะคะ เอาใหม่นะคะ พันหนึ่งครั้งแทงลงไปที่หลักแรกดึงขึ้นมาปลด2แล้วก็พันอีกครั้งหนึ่งแทงลงไปที่จุดเดิมปลด2พันอีก1ครั้งแทงลงไปจุดเดิมปลด2แล้วก็รวบหมดเลยนะคะทำเป็นเม็ด แล้วก็โซ่4หลักสุดท้ายก็ทำเหมือนกันนะคะทำเป็นเม็ด พอ1คอ3หลักรวบพร้อมกัน อย่างนี้นะคะก็จะเป็นเม็ด2เม็ด แล้วก็โซ่2อันนี้ก็รวบ2หลักแรก หลักถัดไปก็ถักพอ1คอธรรมดา เหลือ2หลักสุดท้ายก็รวบพร้อมกัน แล้วก็โซ่3แล้วก็มาถักลาย ที่ขั้นระหว่างใบ คือพอ1คอ2ครั้งโซ่2พอ1คอ2ครั้งตรงโซ่2ที่อยู่ด้านล่าง แล้วก็ถักเหมือนกันนะคะโซ่3อันนี้ก็รวบใบ รวบ2หลักแรก แล้วก็หลักถัดไปพอ1คอ1ครั้ง แล้วก็เหลือ2หลักสุดท้ายก็รวบพร้อมกัน แล้วก็โซ่2แล้วก็มาทำเม็ด หลักแรกกับหลักที่3นะคะทำเม็ดก็คือพอ1คอ3ครั้ง รวบพร้อมกันในจุดเดียวกัน1 2 3แล้วก็รวบพร้อมกัน แล้วก็โซ่4แล้วก็ทำเม็ดที่2ตรงหลักที่3 1 2 3แล้วก็โซ่2แล้วก็มา รวบใบ 2หลักแรก รวบพร้อมกัน หลักที่2ถักธรรมดา2หลักสุดท้ายรวบพร้อมกัน นี่นะคะแล้วก็มาถักลายริมลายที่ขั้นระหว่างใบตรงนี้นะคะ เราก็ถักไปจนรอบเลยนะคะ ก็โซ่สาบแล้วมาชนรอบนะคะ แทงเข้าไปตรงโซ่หลักที่3ดึงผ่านออกมาเลย แล้วก็ลอดห่วงต่อไป ให้ถึงตรงโซ่2ตรงกลางนะคะ แล้วก็ขึ้นต้นแถวใหม่ก็โซ่3โซ่3แล้วก็ถักคอ1คอ ถักคอ1คอ1ครั้งโซ่2คอ1คอ2ครั้งในหลักเดียวกันในช่องเดียวกันนะคะ แล้วก็โซ่3แล้วก็อันนี้3หลักก็รวบลงเหลือ3หลัก รวบพร้อมกัน อย่างนี้นะคะ แล้วก็โซ่2โซ่2แล้วต่อไปในช่องโซ่5นี่นะคะถักพอ1คอ ทั้งหมด10ครั้ง 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ครั้งแล้วก็โซ่2แล้วก็มารวบ3หลัก รวบใบนะคะ รวบใบล่าง3หลักรวบพร้อมกัน เป็นจุดแหลมของใบนะคะ อย่างนี้นะคะ ลักษณะอย่างนี้ แล้วก็โซ่3แล้วก็มาถัก ตรงตัวขั้นใบ คอ1คอ2ครั้ง โซ่2คอ1คอ2ครั้งในช่องเดียวกัน แล้วก็โซ่3ก็มารวบ3หลัก ถักคอ1คอ3ครั้งรวบพร้อมกัน แล้วก็โซ่2แล้วก็มาทำพอ1คอ10หลัก ตรงช่องโซ่4แล้วก็โซ่2ก็มารวบ3หลักนี้นะคะ ข้ามมารวบ3หลัก 3หลักรวบพร้อมกัน แล้วก็โซ่3แล้วก็มาตรงนี้ ตรงตัวขั้นใบนะคะ คอ1คอ2ครั้ง โซ่2คอ1คอ2ครั้ง เราก็ถักสลับกันไปจนชนรอบเลยนะคะ ลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็ถักมาจนสุดแล้วนะคะ ชนรอบนะคะ แล้วก็โซ่3แล้วก็ไปชนรอบตรงโซ่3ที่จุดเริ่มต้น แล้วก็ลอดห่วงไปจนถึงตรงกลางนะคะ แล้วก็โซ่3ขึ้นแถวใหม่ ทำพอ1คอ3หลักรวบพร้อมกัน1 2 3 รวมโซ่ด้วยเป็น4นะคะ แล้วรวบพร้อมกันอย่างนี้นะคะ ทำเป็นเม็ดอย่างนี้ แล้วก็โซ่2 โซ่2 แล้วก็ที่หลักทั้งหมด10หลัก แล้วก็ถักพอ1คอ1ครั้ง โซ่1พอ1คอ1ครั้ง โซ่1 ถักทั้ง10หลักเลยนะคะ ถักพอ1คอทั้ง10หลัก มีโซ่1ขั้นนะคะ พอครบ10หลักแล้วนะคะ ก็โซ่2แล้วก็ข้ามมาตรงนี้เลยนะคะ ทำเม็ด พอ1คอ4ละ4ครั้ง รวบพร้อมกัน 2 3 4 แล้วก็รวบ แล้วก็โซ่2แล้วก็มาถักพอ1คอ10หลัก ตรงนี้เลยนะคะ ข้ามมาตรงนี้เลย พอ1คอ10หลักมีโซ่1ขั้น ก็ถักไปจนรอบเลยนะคะ ถักไปจนชนรอบเลยนะคะ แล้วก็มาชนรอบนะคะ โซ่2ถักพอ1คอ11หลักมีโซ่1ขั้น แล้วก็มาชนรอบตรงเม็ดนะคะ ตรงปลายเม็ดนี้ แล้วก็เลื่อนห่วงไปเรื่อยๆเลื่อนห่วงไปจนถึงตรงโซ่1ที่ขั้นพอ1คอไว้นะคะ มาถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็เริ่มทำโซ่3แล้วก็ทำเม็ด ทำเม็ดคือทำพอ1คออีก2ครั้ง รวมโซ่ด้วยเป็น3นะคะ แล้วก็รวบหมด อย่างนี้นะคะ แล้วก็โซ่5 แทงลงไปตรงโซ่ที่2ที่จุดเริ่มต้นนะคะดึงผ่านออกมาเลยนะคะ ทำเป็นเม็ดอย่างนี้นะคะแล้วก็โซ่1แล้วก็มาทำเม็ดที่ ตรงโซ่1หลักช่องถัดไปนะคะทำคอ1คอ3ครั้งรวบพร้อมกัน นี่นะคะ แล้วก็โซ่5แล้วก็ทำเม็ด แทงลงไปตรงโซ่ที่2แล้วดึงผ่านออกมาเลยแล้วก็โซ่1แล้วก็ทำเม็ดหลักช่องถัดไป ทำทุกช่องเลยนะคะก็จะได้ทั้งหมด9เม็ดนะคะ โซ่5แทงลงไปตรงโซ่ที่2ดึงผ่านออกมาเลย แล้วก็โซ่1แล้วก็ทำเม็ดต่อไป ออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็โซ่5แทงลงไปตรงโซ่ที่2ดึงผ่านออกมา แล้วก็โซ่1แล้วก็ทำเม็ด ทำทุกช่องที่เป็นโซ่1นะคะ จะได้ทั้งหมด9เม็ด พอทำทุกช่องแล้วนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด 9 เม็ดนะคะ แล้วพอมาถึงตรงนี้ก็โซ่ 7นะคะ แล้วก็ แทงไปตรงโซ่ที่3ดึงผ่านออกมาแล้วก็โซ่2ตรงระหว่างลาย2ลายนะคะ ลายพัด2ลายแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ช่องที่1ก็ทำพอ1พอ3ครั้ง รวบพร้อมกัน แล้วก็โซ่5อันนี้จะเป็นโซ่7นะคะ อันนี้เป็นโซ่5แล้วก็ตามด้วยโซ่2อันนี้จะเป็นโซ่5ตามด้วยโซ่1ก็จะถักไปอย่างนี้จนรอบเลยนะคะ ก็จะออกมาเป็นลายอย่างนี้นะคะ ทำไปจนรอบเลย พอถัก ระบายปลายแขนเสร็จแล้วก็มาถักตัวเสื้อต่อนะคะ อันนี้ใครจะถักตัวเสื้อต่อไปจนจบเลยก็ได้นะคะ จะได้ไม่ต้องตัดไหมนะคะ เพราะว่าทำลายเดียวกับแขนเสื้อนะคะ อันนี้พอตัวเสื้อเราถักมาจนได้ความยาว ต่ำจากเอวลงมาประมาณนิ้วหนึ่งนะคะ เราก็จะมาถักทึบนี่ตลอดนะคะ ถักทึบนะคะ ถักคอหนึ่งคอทุกหลักนะคะ แล้วก็ถักลงไป ตรงโซ่หนึ่งครั้ง แล้วก็บนหลักนะคะ 1 2 3 4หลักนะคะ ทั้ง4หลัก แล้วก็ตรงโซ่1ตรงโซ่1หลัก แล้วก็ถัก4หลักถัดไป ที่ถักตรงโซ่1ครั้งเพราะว่าเพื่อจะไม่ให้ย้วยนะคะ ไม่ให้ชายย้วย เราก็เลยถัก ตรงโซ่1ครั้งเท่านั้นนะคะ ถ้าถัก2ครั้งมันจะย้วย เราก็ถักมาชนรอบ มาสี่ตรงโซ่นะคะ ดึงผ่านออกมาเลย แล้วก็ เริ่มถักเหมือนลายชายปลายแขนนะคะ ถักไป ให้ได้ความยาวตามต้องการนะคะ แล้วก็จบลงด้วยระบายริมนะคะ อันนี้ก็ขึ้นโซ่3แล้วก็ถัก พอ1คอลง ช่องเดิมนะคะ1ครั้งโซ่2พอ1คออีก2ครั้งในช่องเดิม นะคะ แล้วก็โซ่3แล้วก็เว้นไป6ช่องลงช่องที่7ก็ถักพอ1คอ3หลัก เหมือนลายปลายแขนเลยนะคะ แล้วก็โซ่3แล้วก็เว้นไป6หลักเหมือนกันนะคะ ใครจะเว้น5ก็ได้นะคะ เว้น5ก็ได้ค่ะ จะได้ไม่ย่นมาก แล้วก็โซ่3แล้วก็เว้นไป6หลัก ถักตัวขั้นใบ แล้วก็เริ่มถัก ชายเสื้อเหมือนกับชายแขนนะคะ เหมือนลายตรงแขนนะคะ เริ่มไปจนชนรอบ แล้วก็เริ่มแถวที่2ที่3ตามไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไปจบลงที่ตรงระบายริม พอได้ความยาวตามต้องการ แล้วก็ไปถักตรงริมระบายตรงริม ชายเสื้อนะคะ ทำเหมือนชายแขน ก็ถักให้ดูแค่นี้นะคะ หวังว่าคงทำกันได้นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube ของ Jim Handmade เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ